กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ฝากตัวให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา
น้องมาดา เอากินเหมือนก้อนพ่อแล้วเตี่ย เอาแก้วพ่อมันเหมือนแล้ว เติมให้หน่อย ลิ้นให้นะ พอพอพอไม่ต้องใส่อีก เทน้ำส้มใส่เลย พอแล้ว น้ำแข็งนะพอแล้ว พอพอพอโอ้ยเฮียซ้ำ
มัน ใส่ของไผ่ก่อน ของไผ่ก่อน
<laughs> ของพ่อก่อน จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ของพ่อก่อน
ใช่
พ่อไปชอบเป็นน้ำตุ
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
อุ๊ย
เอาแน่ เอาของพ่อก่อน ของพ่อก่อน เออ เอาเยอะๆเด้อ เยอะๆเด้อ ใส่อีก ใส่อีก เอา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 
เข้าไปของพี่
เอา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  เอาเหมือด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 แล้วเหมือดแล้ว เหมือดก้อนพอแล้ว เอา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  พอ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  เอาได้สองแก้วพอดี
พอดี เฮีย
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
เมื่อได้สองแก้วอะ
หรอ แซ่บบ่ เอาชนหน่อยชนหน่อย ชนหน่อย
บ่แต้ม
เอามันคือสิบ่แซ่บ
มันแต่น้ำแข็งมันบ่แต้มเอี่ยไม่ชอบกินน้ำต้ม
ไปใส่น้ำแข็งหลายแล้ว มันได้จืดเลยน่ะ อร่อยอร่อย
ของพ่อแต่ว่าเขากินเหมือนกันนะ
แน่แน่แน่ร้อยกินของพ่อแล้ว ทุกคนทำยังไงดี น้องมาดากินของพ่อแล้ว อร่อยปะ
บ่แต้ม
เอาพ่อบอกว่าจะใส่น้ำแข็งหลาย มันสิจืด
ของพ่อก็บ่แต้ม
ใส่น้ำแข็งหลายมันไม่จืด
ไปกินน้ำแข็งกันนะ
<laughs> แซ่บบ่เนี่ยน้ำแข็งนะ
แล้ว
โอ้ย <laughs> เอาชนหน่อยชนหน่อย ชน โอ้ยบ่ชนแล้วน้ำแข็งมาได้ไหม ชนแก้วไหม ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
แก้วอย่าเบิ่งตีแก้วอย่า
น้องมาดา ฝากกดติดตามช่องไหน
อุ้ย
เอา
อย่าบอกใจ
<laughs> ฝากกดติดตามช่องไหน
อย่าบอกใจ
อาริยาพร้อมใจ
อย่าหอมใจ
โอ้ยอันนั้นชื่อจริงด้วยนะ อาริยามาดา
อย่าผองใจ
ชื่อช่อง YouTube
อย่า บิงไป YouTube
เอากดติดตามให้บิงไบ YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามให้น้องมาดาด้วย
เคยครั้งยังยังไง YouTube น้อง YouTube ไม่ได้กดติดตามมานานแล้ว
ใช่เหรอ
ค่ะ
กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ปากตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา